สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงาน homenayoo พามาชมโครงการทาวน์โฮมทางฝั่งสมุทรปราการกันบ้างค่ะ กับโครงการ Nakornthong Group เทพารักษ์เมืองใหม่บางพลีจาก Nakornthong Group โครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นหน้าบ้านกว้างถึง 5.7 เมตร และลึกถึง 9 เมตรนะคะทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเยอะ ตัวบ้านโปร่งโล่งและระบายอากาศได้ดี โดยการวางหน้าบ้านตามแนวทิศเหนือใต้เท่านั้นทั้งโครงการในช่วงราคา 2.7 ถึง 3.5 ล้านบาทค่ะ สำหรับที่ตั้งของตัวโครงการจะอยู่ในซอยวโรชา ถัดเข้ามาจากถนนเทพารักษ์ประมาณ 1.7 กิโลเมตร ตัวซอยสามารถเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิท ไม่ไกลจากถนนบางนาตราด และไม่ไกลจากทางด่วนบุรพาวิถี วงแหวนรอบนอก และมอเตอร์เวย์ ถือเป็นทำเลที่อยู่ในโซนนิคมบางพลีและไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ นอกจากนั้นยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบที่ครบครันอีกด้วย เพราะว่าไม่ไกลจากทั้งตลาดและห้างสรรพสินค้า เช่นตลาดนัดแสงตะวัน ตลาดสดแสงทองพลาซ่า บิ๊กซี เทสโก้โลตัส และก็แมคโคร ส่วนสถานศึกษาที่อยู่ในโซนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหาเสนีสมุทรปราการ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ABAC และม.หัวเฉียวเป็นต้นค่ะ ส่วนโรงพยาบาลในโซนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลบางบ่อ โรงพยาบาลบางนา 2 โรงพยาบาลบางพลี โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 1 3 และ 5 เป็นต้นค่ะ คุณผู้ชมคะโครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 102 ยูนิตบนที่ดินประมาณ 12 ไร่ค่ะ ลักษณะของตัวโครงการจะเป็นโครงการปิดนะคะ ด้านหน้าโครงการเนี่ยจะมีทางเข้าเป็นตัว main gate ที่ทำรูปทรงมาเลียนแบบหลังคาจั่วนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น ตัว main gate เนี่ยเขาจะแยกทางเข้าออก แล้วก็ตรงกลางจะมีป้อมรปภนะคะ ที่จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนระบบคัดกรองลูกบ้านนะคะ หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดก แล้วก็มีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ทั้งสองฝั่งสำหรับลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้คีย์การ์ด Access ระยะใกล้นะคะ แตะเพื่อเข้าโครงการได้เลย ส่วน visitor นะคะก็จะต้องแลกบัตรก่อนเพื่อเข้าโครงการค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโครงการกันต่อเลยค่ะ ตัวถนนหลักภายในโครงการนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 15 เมตร ส่วนถนนซอยจะมีความกว้างอยู่ที่ 10 และ 9 เมตร ซึ่งเป็นระยะที่กว้างนะคะ สามารถขับรถสวนกันได้สบายๆเลย ส่วนกลางของโครงการนี้จะมีสวนบริเวณหน้าโครงการค่ะ เข้ามาจาก main gate ก็จะอยู่ซ้ายมือเลย ขนาดประมาณ 174 ตารางวานะคะ ภายในสวนมีลงต้นไม้มาให้ร่มรื่นนะคะ มีทางเดินในสวน แล้วก็มีเนินทรายและบ่อดินเล็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ บ้านในโครงการนี้จะออกแบบมาในแนวคิด Expanding Your Life เพิ่มพื้นที่ให้ใหญ่ใช้ชีวิตได้กว้าง โดยการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้ใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยวมากที่สุด เพื่อความคุ้มค่าของผู้อยู่อาศัยค่ะ โดยจะมีแบบบ้านทั้งหมด 1 แบบนะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.7 เมตร ลึก 9 เมตร พื้นที่ใช้สอย 122 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย และ 2 ที่จอดรถ บนที่ดินเริ่มต้น 24.22 ตารางวา โดยตัวบ้านจะวางหันหน้าทิศเหนือและทิศใต้เท่านั้น ช่วยให้บ้านรับลมได้ตลอดทั้งปีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณหน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านโครงการนี้เนี่ยจะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นโครงสร้างบ้านก่ออิฐฉาบปูนค่ะ ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะหน้าบ้านกว้างแล้วก็โปร่งโล่งค่ะพอเราเข้ามาด้านในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถ พื้นที่จอดรถในบ้านมาตรฐานเขาจะปูพรมเข็มมาให้นะคะ 4 เมตร ความลึกของบริเวณที่จอดรถเนี่ยจะลึกถึง 6 เมตรเลยนะคะทำให้เราสามารถที่จะจอดรถกระบะคันยาวๆได้ โดยที่จอดรถเนี่ยจะสามารถจอดได้ 2 คันเลยค่ะพอเราเข้ามาถึงบริเวณทางเข้าของตัวบ้านนะคะ ก็จะได้เป็นตัวบานสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ บานกรอบ UPVC สีขาวใช้ของ SCG Windsor นะคะ ตัวบานกระจกเป็นกระจกใสสามารถรับแสงเข้าไปในตัวบ้านได้เยอะ ส่วนตัวหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีเฉลียงนะคะ ยกขึ้นมา1 step ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ จะรู้สึกเลยว่าบ้านเนี่ยโปร่งโล่งมากๆ ทั้งจากหน้ากว้างบ้านที่กว้างถึง 5.7 เมตร บ้านลึก 9 เมตรนะคะ และยังได้ฝ้าเพดานที่สูงถึง 2.75 เมตรอีกด้วยค่ะสำหรับในบ้านมาตรฐานนะคะ สเปคพื้นเนี่ยเขาจะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งชั้นนะคะ ชั้น 1 แล้วตัวด้านบนเนี่ยตัวดอกฝ้าเขาจะมีมาให้นะคะ พร้อมติดตั้งไฟดาวไลท์มาให้ทั้งหลังค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนแรกที่ยิบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซน living area ค่ะคุณผู้ชม เราจะเห็นเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็สว่างมากๆ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านแปลงมุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ช่องแสงฝั่งข้างบ้านมาเพิ่มอีก 2 บานค่ะ เป็นบานกระทุ้งแล้วก็บานฟิก เราสามารถเปิดระบายอากาศได้ ส่วนในบ้านมาตรฐานก็ยังได้ความโปร่งโล่งอยู่นะคะ เพราะว่าช่องแสงเนี่ยจะได้เป็นประตูบานใหญ่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีช่องแสงบริเวณโถงบันไดอีกด้วยค่ะสำหรับการจัดวางฟังก์ชันในห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางโซฟาขนาด 3-5 ที่นั่งได้เลย หรือจะวางเป็นทรง L shape ก็ได้ มีพื้นที่เหลือให้วางชุดโต๊ะรับแขกได้ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผนังโล่งๆค่ะ ไว้ทำชั้นวางทีวี แบ่งพื้นที่ไว้กับห้องเก็บของข้างๆนะคะ โดยพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะหาชั้นวางแบบง่ายๆมาวางก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ประโยชน์จากความสูงฝ้าเพดานสูงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ built-in ตู้นะคะ ไว้เก็บของ หรือว่าเป็นตู้โชว์ของก็ได้ค่ะ ส่วนห้องเก็บของนะคะ เขาจะใช้เป็นพื้นที่ใต้บันไดค่ะ ห้องเก็บของของโครงการนี้เนี่ยเขาให้พื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม จะเห็นว่ากิฟเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็สามารถยืนได้สบายๆเลย เราสามารถยกของเข้าออกได้สบายนะคะ และที่สำคัญคือเขาจะมีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ติดตั้งมาให้อีก1ดวง เวลาเราหาของหยิบของออกไปใช้เนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกค่ะ ถัดเข้ามาจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องทานอาหารค่ะ และเนื่องจากว่าพื้นที่บ้านเนี่ยกว้างมากนะคะ เราก็สามารถที่จะกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนได้ โดยเราสามารถที่จะหาเป็นระแนงนะคะ หรือว่าชั้นวางของแบบนี้เนี่ยมากั้นได้ค่ะ ก็จะยังได้ความโปร่งโล่งขึ้น แล้วก็เป็นที่วางของเพิ่มด้วยนะคะ ถัดเข้ามานะคะ ในโซนของพื้นที่ห้องทานอาหารเองเลยเนี่ยจะมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆ เราสามารถที่จะวางโต๊ะทานอาหารขนาด 4-6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านหลังตรงนี้ ให้เราทำแพนทรีเพิ่มได้ หรือว่าถ้าใครที่มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆเนี่ยก็สามารถทำเป็นบาร์เครื่องดื่มได้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ถ้าเป็นแปลงมาตรฐานก็จะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ฝั่งหลังบ้านนะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยรับแสงเข้ามาได้เยอะ แต่ถ้าเป็นบ้านแปลงมุมเหมือนในบ้านตัวอย่างเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นประตูฝั่งข้างบ้านด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นที่ข้างบ้านเยอะๆหน่อย เราก็สามารถทำเฉลียง หรือว่าศาลาพักผ่อนในสวนไว้นั่งเล่นพักผ่อนในวันหยุดได้ค่ะ ถัดจากห้องทานอาหารนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งทางโครงการเขาจะมีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกมาให้เลย นอกจากนั้นนะคะ พื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยก็จะกว้างมากใช้งานได้สะดวก สุขภัณฑ์จะใช้ของคอตโต้ทั้งหมดค่ะ โดยตัวอ่างล้างมือเนี่ยจะได้เป็นอ่างแบบลอยตัวนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำเย็นแล้วก็กระจกเงา ติดกันเป็นโถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระ นอกจากนั้นก็จะมีก๊อกน้ำติดตั้งมาให้ด้านล่างตรงนี้ด้วยค่ะ เผื่อไว้ซักของเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องอาบน้ำเนี่ยนะคะ ตัวพื้นจะลดระดับลงไปเพื่อกันไม่ให้น้ำเนี่ยไหลย้อนไปยังพื้นที่ส่วนแห้ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้ง shower block เพิ่มเติมก็ได้เพื่อความเป็นสัดส่วนมากขึ้น หรือว่าใครจะติดเป็นม่านกั้นอาบน้ำก็ได้ค่ะ โดยสุขภัณฑ์ที่เขาติดตั้งมาให้นะคะ ก็จะมีฝักบัวค่ะ แบบปรับหยดน้ำได้นะคะ พร้อมถาดวางสบู่ค่ะ ส่วนขนาดพื้นที่ห้องอาบน้ำเนี่ยก็สามารถยืนอาบได้สบายๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมามาดูในส่วนของพื้นที่ครัวกันต่อนะคะ โดยครัวของโครงการเนี่ยคุ้มมากเลยเพราะว่าเขากั้นมาให้เป็นครัวไทยด้วย พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในบ้านมาตรฐานจะได้เป็นบานสไลด์ ช่วยปิดกันกลิ่นและควันไม่ให้ไปรบกวนส่วนอื่นๆของตัวบ้านค่ะ พอเราเข้ามาด้านในนะคะ เราจะเห็นเลยว่าพื้นที่ครัวเนี่ยกว้างมากๆ สามารถเข้ามาช่วยทำครัว 1-2 คนได้สบายๆเลย และทางโครงการเนี่ยเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนปิดกระเบื้องมาให้แบบนี้นะคะ พร้อมซิงค์ล้างจาน ส่วนพื้นที่ด้านข้างก็จะมีพื้นที่เหลือไว้ให้วางตู้เย็นค่ะสำหรับการระบายอากาศในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างฝั่งหลังบ้าน ซึ่งได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ บานสไลด์สามารถเปิดระบายอากาศได้ดี แล้วก็รับแสงเข้ามาช่วยจัดการกับเชื้อแบคทีเรียภายในห้องครัวช่วยให้ครัวไม่อับค่ะ และถ้าวันไหนที่ทำอาหารแบบหนักๆหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูเชื่อมลานซักล้างได้เพื่อช่วยให้การระบายอากาศดีขึ้นค่ะ สำหรับลานซักล้างของบ้านทุกหลังนะคะ ตัวพื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นซีเมนต์ขัดเรียบค่ะกำแพงด้านนอกจะสูงประมาณ 1.8 เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างของ ตัวลานซักล้างเนี่ยในบ้านมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่กว้างเลยนะคะคุณผู้ชมเราสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัว หรือว่าจะทำเป็นห้องซักรีดก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องเผื่อพื้นที่สำหรับทำเป็นครัวค่ะ เพราะว่าเขามีครัวไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ตัวบันไดจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ ลูกนอนไม้คอนวูด ตัวบันไดของโครงการนี้เนี่ยจะมีหน้ากว้างกว้างกว่าทาวน์โฮมทั่วๆไปทำให้เราสามารถเดินขึ้นลงได้สะดวกค่ะคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะคะ ตัวโถงบันไดก็จะมีช่องแสงมาให้ถึง 2 จุดเลย จุดแรกจะอยู่บริเวณชานพักบันไดขั้นแรกนะคะ แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยจะอยู่ด้านบน เป็นช่องแสงบานใหญ่นะคะ ที่มีความสูงถึง 2.05 เมตรเลยค่ะ ก็จะทำให้โถงชั้น2เนี่ยได้รับแสงธรรมชาติเข้าไปได้ด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันชั้นนี้เนี่ยจะมี 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำ สเปคพื้นที่ชั้นนี้นะคะ จะใช้เป็น Stone Plastic Composite คือกระเบื้องไวนิลที่มี texture เหมือนไม้จริง ไม่ลื่น ทนความชื้นแล้วก็ทนน้ำ 100% ค่ะสำหรับพื้นที่บริเวณโถงชั้น 2 เนี่ยจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมอเนกประสงค์ค่ะ คุณผู้ชมเราสามารถที่จะวางเป็นโซฟาตัวเล็กๆไว้นั่งพักผ่อนก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นตู้เก็บของเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามานะคะจะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom ห้องนี้เนี่ยจะมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีระเบียงในตัว แล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วย ช่องแสงในห้องนะคะ ในบ้านมาตรฐานเนี่ยเราจะได้เป็นประตูฝั่งหน้าบ้านนะคะ เชื่อมกับระเบียงแล้วก็ช่องแสง ส่วนในบ้านแปลงมุมก็จะได้เป็นหน้าต่างฝั่งข้างบ้านเพิ่มมาอีก 2 บานค่ะ การจัดฟังก์ชันในห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางเป็นเตียงขนาด king size ได้สบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่เหลือหัวเตียงนะคะ ให้วางโต๊ะหัวเตียงได้ ส่วนปลายเตียงก็มีพื้นที่เหลือนะคะ ใครที่ชอบทำงานที่บ้านเนี่ยก็สามารถวางโต๊ะทำงานตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ชอบดูทีวีก่อนนอนนะคะ ก็สามารถวางชั้นทีวีตรงนี้ได้ค่ะ และพื้นที่ทางฝั่งนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ๆได้เลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เรายืนแต่งตัวได้สบายๆด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำบนชั้น 2 นะคะ จะได้แบบ two ways access คือสามารถเข้าได้ 2 ทาง จากห้อง Master Bedroom แล้วก็จากโถงชั้น 2 ค่ะ ส่วนสเปคของที่ได้นะคะ จะใช้ของคอตโต้เหมือนที่ชั้นล่างเลย แต่ว่าจะอัปเกรดขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม คือตัวอ่างล้างมือเนี่ยจะได้ไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นแบบฝังเคาน์เตอร์ แล้วก็จะมีพื้นที่วางของด้านบนเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครมีของเยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะทำตู้เก็บของด้านล่างเพิ่มได้ค่ะ ส่วนห้องอาบน้ำทางโครงการเขาก็จะมี shower box ติดตั้งมาให้ ตัวกระจกเป็นกระจกนิรภัย บานนะคะ เป็นบานผลักเข้ามาในห้องน้ำแบบนี้ แล้วก็ตรงมือจับตรงนี้เราสามารถที่จะวางพาดผ้าขนหนูได้ ขนาดห้องอาบน้ำเนี่ยกว้างเพราะให้เรายืนอาบได้สบายๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ด้านหลังฝักบัวเขาก็จะมีเจาะช่องมาให้ด้วย เราก็สามารถใช้วางสบู่แล้วก็ขวดแชมพูได้ค่ะ สำหรับห้องนอนอีก 2 ห้องก็คือห้องนอน 2 และห้องนอน 3 เนี่ยจะมีขนาดที่พอๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องนอน 2 กันก่อนค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องนอนห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาจัดมาให้ดูเป็นห้องนอนของเด็กๆนะคะ ก็จะวางเป็นเตียงเดี่ยวแบบชิดผนังแบบนี้มาให้ดู จะเห็นว่าเรามีพื้นที่เหลือข้างเตียงเนี่ยให้เราวางเป็นโต๊ะทำการบ้านหรือว่าโต๊ะทำงานตรงนี้ได้ หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะส่วนพื้นที่ปลายเตียงนะคะ ก็สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าไซส์กลางได้เลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้ยืนแต่งตัวได้ แต่กิฟแนะนำว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยควรจะใช้เป็นบานสไลด์ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการเปิดปิดตู้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างบานสไลด์บานใหญ่เลยฝั่งหลังบ้าน สามารถระบายอากาศได้แล้วก็รับแสงเข้ามาในห้องได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอน 3 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งขนาดของห้องนี้เนี่ยจะพอๆกับห้องนอน 2 เลยนะคะ แต่ห้องนี้ทางโครงการเขาจัดมาให้ดูเป็นห้องทำงาน เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ work from home บ่อยๆนะคะ จะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะใหญ่ๆได้เลย มีพื้นที่ทำงานเยอะเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเราจะ built in เป็นตู้เก็บของใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ในแปลงมาตรฐานจะได้เป็นหน้าต่างบานสไลด์ฝั่งหลังบ้านบานใหญ่แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแปลงมุมเหมือนในบ้านตัวอย่าง เขาก็จะให้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็บานฟิกแบบนี้มาค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการ Nakornthong Group เทพารักษ์เมืองใหม่บางพลีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่กำลังมองหาทาวน์โฮมไว้อยู่อาศัย 3-4 คน โดยตัวทำเลนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำงานในโซนนี้แล้วก็โซนใกล้เคียง คือในโซนนิคมบางพลี บางนายาวไปถึงสมุทรปราการ เน้นการใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เขาจะมีจุดเด่นตรงที่เป็นโครงการทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ หน้าบ้านกว้าง ฝ้าเพดานสูง ทำให้เวลาเราอยู่อาศัยภายในบ้านเนี่ยจะรู้สึกโปร่งสบาย และที่สำคัญคือโครงสร้างของโครงการนี้เขาจะใช้เป็นก่ออิฐฉาบปูนค่ะ ซึ่งหลายๆคนจะชอบนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมเองได้สะดวก แต่จริงๆแล้วตัวบ้านของโครงการนี้เขาก็จัดฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของครัวไทย ซึ่งหลายๆโครงการเนี่ยเราจะต้องไปต่อเติมกันเอง แต่ที่นี่เขาจะมีครัวไทยกั้นแยกมาให้ มีเคาน์เตอร์มาให้นะคะ เราแค่ติดหน้าบานตู้แล้วซื้ออุปกรณ์ครัวก็พร้อมใช้งานค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนะคะ โครงการนี้เนี่ยเขาจะเน้นตัว Product ก็คือบ้านที่ใช้พักอาศัย พื้นที่ส่วนกลางเขาจะไม่ได้เน้นมาก ก็จะมีแค่สวนบริเวณหน้าโครงการให้ลูกบ้านได้ออกมายืดแข้งยืดขา ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการรับผิดชอบค่าส่วนกลางจำนวนมากในระยะยาวค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 2.79 ล้านบาท ราคาที่ดินเพิ่มลดต่อตารางวาอยู่ที่ 35,000 บาทต่อตารางวา ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 084-641-2666 และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Nakornthong Group เทพารักษ์เมืองใหม่บางพลี โครงการต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนสามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ homenayoo.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ